สวัสดีครับส่องพระในบ้าน มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นำมา เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ จังหวัด นครราชสีมานะครับมาชมกัน ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องส่องพระในบ้าน วันนี้นำเหรียญที่ไม่ค่อยได้พบเห็นเท่าไหร่นะครับ มาให้ชม ขนาดเหรียญก็นะครับ ลองเทียบกับเหรียญห้าบาทขนาดเล็กนะครับ ก็กำลังดีครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เป็นเหรียญลูกประมาณลูกไข่นะครับ ด้านหน้านะครับ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ หลวงพ่อคูณนั่งเต็มองค์ มีการเจาะห่วงนะครับ เหรียญปั๊มนะครับ ธรรมชาติมีความคมชัดนะครับ นะครับ ผิวเหรียญนี่เรียบตึงนะครับ ไม่มีเม็ดขี้กลาก ขอบตัดด้านข้าง ลองสังเกตนะครับ เหรียญปีสามสิบ หก สามสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ รุ่นคูณมหาเศรษฐี เก้าบารมีนะครับ สิบสอง พย สามสิบหก นะครับ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชื่อดีนะครับ คูณมหาเศรษฐี เก้าบารมี นะครับ ความคมชัดยังอยู่นะครับ แต่สภาพเหรียญก็ ผ่านการใช้มา นิดหน่อยนะครับ แต่ความคมชัดก็ยังอยู่ มีห่วงนะครับ ด้านหน้า ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ คมชัดทีเดียว เป็นเอกลักษณ์เลยครับ เบอร์เบอร์ครับเบอร์เบอร์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ รุ่นคูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับ เห็นไหมครับหัวเจาะเหรียญด้านหลังนะครับ มีเนื้อปลิ้นให้เห็นนะครับ ปลิ้นมากปลิ้นน้อย เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ฝากกดติดตามช่องส่องพระในบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ